สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คลิปนี้นะคะคุณครูจะมีเพลงมาให้เด็กๆฝึกร้องกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงแรกกันเลยค่ะ เพลงแรกนี้นะคะจะเป็นเพลงสิ่งมีชีวิตค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงที่ผ่านมาก็คือเพลงสิ่งมีชีวิต ต่อไปมาฝึกร้องเพลงสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสิ่งมีชีวิตและเพลงสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะชอบแล้วก็สนุกสนานนะคะสำหรับเพลงที่ผ่านมานะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ